นี่ร้านดูสะอาดเอี่ยมเรียบร้อย
หนูถูเองแหละ
รถกระเท่ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะพี่
เด็ก
โอ้นี่โชว์รูมมันอยู่ในโรงเรียนอยู่ได้ไงเนี่ย
โอ้ยหนูอยู่โรงเรียนแถวนี้เหรอคะ
อืม
สวัสดีค่ะพี่เน่ง
สวัสดีครับสวัสดีครับจะให้คุณแม่มาซื้อรถเหรอ
ก็ให้ดูดูไว้
ใครคะเพื่อนค่ะพูดใหม่สิใครแม่
จะให้คุณแม่หรือว่าคุณพ่อมาซื้อรถอะไรอย่างนี้หรือเปล่าเด็ก
อ๋อพี่นี่
ๆนะ
ตั้งแต่เจ้าหมูนี่เอาใหญ่เลยนะพี่ แล้วก็พามาบ้านหนู เสียงดังคนข้างบ้านนึกว่าเชือดหมูตรุษจีนนะสิ
แล้วร้องเสียงไงอะ
น้องก็ถึงจุดถึงจุด
เมิง เมิง
เมือง
มึงเป็นเพื่อนกูเหรอ
เพื่อนไง
ฮะ
เอาไปเพื่อนไง
ตายแล้วเหมือนพรีเซนเตอร์ยาแก้ไออาปาเช่เลย
โอ้โหห้ามอ่ะ
อำไหนนะที่คนหัวเราะขนาดนี้ เออพูดจริงเลย
ก็ดูสิเผื่อไหมล่ะ ไปหัวเราะเยาะให้ยอรชร
บ้า บ้าพอ ไม่ใช่อรชร
นี่จะบอกว่าตอนนี้เพลงกำลังมาใหม่เยอะเลยนะแกเพลงใหม่ๆอ่ะ
เฮ้ยเราต้องเล่นต้องอัปเดตไม่งั้นเดี๋ยวไปอายคนอื่นเขานะกลุ่มเรากำลังแรง
เอานะ
อะไรนะ
เราอะเดี๋ยวมันจะเอาไง
เอานี่คือ
เราต้องบอกว่า in trend กันหน่อยเข้าใจหรือเปล่าล่ะ
รู้มันต้อง performance แก
ใช่
ใช่ไหม
บางทีก็แบบว่าสมคึมสมคึมกันหน่อย
ออกไปไหนเนี่ย นี่ไปไปไกลทางภาษา
เราต้องเราต้อง advance เพิ่มขึ้นนะ
ต้องก็เลยได้ attack
มึงทำตัวรีโวอีกนี่ไฟ เออนี่เต้นให้เพื่อนเพื่อนดูเลยเพลงนี้ TikTok เพลงกำลังมาเหมาะกับแกมากเลยว่า
ฉันได้หมดแล้วทุกลูกแหละ
โชว์เลยแตงไทย
ไม่ใช่ลูกกู
หายากนะคนแต่งตัวให้เหมือนลูกเนี่ย
มันหน้าเหมือนกัน
อย่าให้รู้นะมาขายพวกกุญแจเพื่อนอ่ะ มาหลอกขายพวกกุญแจเพื่อนนั่นเดี๋ยวนี้
เออกล่องทำพวงกุญแจพันกว่าบาท แล้วก็บอกว่าพ่อหนูอยากได้โอ้มันแพงลูกพันกว่าบาทก็หนูทำไงแล้วทำขายไงทำขาย พันกว่าบาททำได้ทั้งหมดยี่สิบอันไลฟ์สดขายอันละสิบบาทค่าส่งยี่สิบ ไม่รู้ขายเอารวยหรือขายเอามันไม่รู้ลูกกูเนี่ย
แต่ที่แกก็รวยตายเลยสิ
รวยตายสิค่าส่งยี่สิบพวงแจสิบบาทบ้าไปแล้ว
โชว์เลย ร้องเพลงไหนเต้นเพลงนั้น
จัดไปอรชร
ช้อน
พร้อมนะลูก
พร้อมจ้ะ
คาถานารูโตะบุจโบะบุจบะคาถานารูโตะบุจโบะบุจบะ วายตายแล้วครับสับปะคัดมาดู
เอาเต้นกันเนอร์อะไรเนี่ย
มึงไม่เหมือนกันเนอร์เหมือนพวกเมากัญชา
ก็มันเต้นอย่างนี้
คาถานารูโตะบึจัมโบะบึจัมบะคาถานารูโตะบึจัมโบะบึจัมบะ วายตายแล้วครับสับปะคาน้ำดุของเตยวายตายแล้วครับสับปะคาน้ำดุของเตยแจ็คเป็นคาวบอยแจ็คเป็นคาวบอยแจ็คช่วยด้วยแจ็คช่วยด้วยแจ็คแจ็คช่วยด้วยแจ็คช่วยด้วยแจ็คช่วยด้วย
ลุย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  ลุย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 แพ้แพ้ ลุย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 แพ้แพ้
นี่
ลุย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 
หยอกหยอกเดี๋ยวมึงก็เหนื่อยใช่ไหม
มึงรู้นะหัดเพื่อนนะมึงเนี่ย
ลิ้นงอแล้วมึงรู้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 
มึงจะแกล้งกู
เต้นได้ไหม
อะไรนะ
เต้นได้ไหม
โอ้ยนี่เขาเต้นในทุกเพลงแหละ
ฉันเต้นได้เหรอ
เออ
พวกแกนี่นะ เรียกได้ว่าขาด จี พี เอส
ทำไมอ่ะ
ไร้อนาคตไร้จุดหมายปลายทางที่บอกว่าเพลงพวกนี้
เดี๋ยวเคลียร์เคลียร์เมื่อกี้ก่อนอะไรเมื่อกี้อะไร
อะไรไอ้ จี พี เอส
จี พี เอส อะไรอะเมื่อกี้
ก็คือไร้จุดหมายปลายทางไง
โอ้โห
เออที่บอกว่าไอ้เพลงเมื่อกี้เหรอ ไม่ดัง
มีอะไรใหม่ๆ
อ่ะ ลิตรเท่าไหร่อ่ะ ลิตรเท่าไหร่อ่ะ นั่นมันสิ่งที่ถังเหรอ การงงอะสิงง TikToker ตัวจริงหรือเปล่าพวกแก
มันร้องไงนะเมื่อกี้
ลิตรเท่าไหร่เหรอ นี่มันสิ่งที่มันถังเหรอ สิ่งไม่ว่าเย่
จะว่าแต่กูเด็กยังงงเลยเนี่ย นี่ขนาดดาว TikTok นะเนี่ย ไหนลองเต้น
basic
คาถานารูโตะอบุจัมโบอบุจัมบะคาถานารูโตะอบุจัมโบอบุจัมบะวายตายแล้วครับสับปะคาฤดูคลองเตยวายตายแล้วครับสับปะคาฤดูคลองเตยแจ็คเป็นคาวบอยออกถือปืนมุ่งหน้าขึ้นดอยเจ้าหญิงถูกหังวนหอคอยคอยแจ็คเลือดจากกาคอยรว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 ยแพ้แพ้รวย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 เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะมีตรงรวยรวยรวยอันเดียวเองนะ ที่เหลืออะไรอ่ะ
ฉันเป็นตัวของฉันเอง
อ๋อเต้นแบบเป็นตัวเอง
ถูกต้อง
ใคร ใคร ยอมรับมาเลยใคร
เปล่านะคะหนูไม่ได้เจาะยางรถครูนะคะ
นี่รถครูยางแตกแล้วเนี่ยอุ้ยตายแล้วแล้วครูจะขับกลับบ้านยังไง
คุณครูคะ กลับโดยรถเท่ๆคันนี้ก็ได้ค่ะครู หนูแนะนำคันนี้เลยค่ะ ใหม่ Hilux Revo ดี แซด Edition พร้อมเครื่องยนต์ สองจุดสี่ จี ดี Super Power มีระบบ ไอ อาร์ หัวฉีดอัจฉริยะ ให้ประหยัดมากยิ่งขึ้นด้วยนะคะ
นั่นไงว่าแล้ว ครูเห็นครั้งแรกก็รู้เลยว่าต้องเป็นของดีแน่นอน
และยังไม่หมดแค่นั้นนะคะครู เพราะว่ารถคันนี้เนี่ยมากับช่วงล่าง จี อาร์ Sport Suspension ค่ะ ให้ขับสนุกเกาะถนน แน่น นิ่ง หนึบ ขับไปไหนก็สบายใจหายห่วงเลยค่ะ แถมของแต่งก็มีให้เลือกหลากหลายเลยค่ะ จะสไตล์ไหนก็เท่ได้ทุกลุคเลยค่ะ อย่างเช่นตัวอย่างรถแต่งคันนี้เลยค่ะ แต่งจากกิจกรรมอาชีวะท้าแต่งแซดทีมเทคโนชน ยี่ สิบห้า จากวิทยาลัยเทคโนโลยีชลบุรีค่ะ กับคอนเซปต์ทะเลบางแสนค่ะ ถ้าลูกค้าสนใจแต่งรถแบบไหนเนี่ย ก็สามารถเข้าไปสอบถามเพิ่มเติมได้เลยนะคะ
โอ้ยเยี่ยมเลยทั้งหล่อทั้งเท่ทั้งไปเฮียอะไรเนี่ยใครมาเลย โอ้ยโอ้ยฉัดเอ้ย แม่งเล่นกูสะดุดเลยสัก
โทษพี่หมูตุ๋นทำงาน
โอ้ยทั้งหล่อทั้งเท่ทั้งประหยัดงั้นครูขอจอง Hilux Revo D Z Edition หนึ่งคันเลยนะเวลาครูออกไปสอนนอกสถานที่จะได้ขับออกไปแบบครูครู
จัดไปเลยค่ะครู
เฮ้ย สุดยอดเลย รุ่นใหญ่ไม่ต้องทำอะไรมาก tie-in แล้วก็ออกเลย
รุ่นใหญ่
อ๋อครูก็มาดูยางรถยางกระแตก
เฮ้ยแกเดี๋ยวก่อนนะ
ทำไมอ่ะ
ถ้าขืนนะจะเป็นแบบนี้นะ
ทำไมเอลซี่
ไม่ใช่
ชื่ออะไรอ่ะ
ตุนนี่ ฉันว่านะเธอ ช่องของพวกเราเนี่ยไม่ดังหรอกนะ
โอ้ทำยังไง
ทำไงดีอ่ะ
มีใครมาช่วยเราได้บ้างมั้ยเนี่ย
เฮ้ย
ไอ้หกฉากครับจานเหรอ เป็นแค่เด็กรุ่นหลัง มาทำโชว์ต่อหน้าผู้ใหญ่รุ่นพี่อย่างเรา
เออ
สอนให้สิเมื่อกี้ทำไง
ไปว่าเขาอยู่เมื่อกี้
นี่ไอ้ชัย แกรู้จักเหรออยู่ห้องไหนเนี่ย หนูเต้นเก่งๆแบบเนี้ยอยู่ห้องไหนอยู่มอะไรกันลูก คุยกับใครคะเนี่ย
ใครพูดได้ไหมคะ
นี่อยู่มไหนกันเนี่ยพวกเธออะ
มหก
มหกเหรอเออบอกไปสิเราอยู่ศาลาไหน
ยังไม่ตาย เออ
ห้องอะไรอ่ะ
ห้องสิบสามค่ะ
ห้องเดียวกันหมดเลยเหรอ อืมห้องเดียวกันหมดเลยแต่ทำไมพวกเราชอบแยกห้องกันเนี่ย
ต่างคนต่างอยู่ไงแก
มีห้องคณิตห้องอังกฤษไง จะไปเรียนรวมได้ยังไงล่ะ
เออใช่
นี่พวกเธอ
เก่งอะ
เธอเต้นแบบเนี้ยเธอสอนรุ่นพี่อย่างเราได้ไหมอ่ะ
ได้ค่ะ
มีชื่ออะไรกันบ้างเนี่ย
เออ
ชื่ออะไรอ่ะ
ชื่อเอมมี่ค่ะ
เอมมี่
เอมมี่
วีวีค่ะ
วีวี
บลิงค่ะ
บลิง
มาเดียค่ะ
มาเดีย
อุ๊บค่ะ
โอ๊
เฟรมค่ะหมกกี้ค่ะ
ชื่ออะไรบอกเข้าไปเราชื่ออะไร
ฮะพี่เหรอ ชื่อจริงชื่อรัชนก
แล้วชื่อเล่น
ฮูก
ฮูก
น่ารักอ่ะเอาชอบ
นกฮูกนี่
ปล่อยปล่อยกูไปคนเดียวเหงาเหงาเลย
เอออ่ะมา
ทำไงบ้างแต่ตอนถ่ายนี่ถ่ายยังไงบอกพี่หน่อยสิ
กระชากลงมา
กระชากลงมา
แล้วก็เข้าหาหน้าเพื่อนถอยไปอีกคนเข้าถอยหันไปอีกคนเข้าถอยซ้ายขวาแล้วก็ทุบกล้องค่ะ
มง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 
เราก็สาดไปเรื่อยใช่ไหมอ่าโอเคของพี่รู้แล้วอ่ะที่เหลือไปยืนเป็นกลุ่มอ่ะแกอยู่ฝั่งนี้แกอยู่กลุ่มนี้
มาอยู่กลุ่มนี้นะ
ฮะแกก็อยู่
มิวกับหนูนี่มาอยู่นะ
โอเค
อ่าอ่าแกอยู่กลุ่มนี้
โอ้นี่แกเก่งมากนะเนี่ยดูดิใส่เฟือกอะยังเต้นอีกเหรอเนี่ย
เดี๋ยวญี่ปุ่น
อ๋อ
แกแกไปยืนเฝ้าแม็กรถไว้
ได้ได้
แต่ฉันไปแวะแกด้วยละกันโอเคโอเคนี่ก่อนเออเออเออ
เออ
เออ
ฉันอ่ะ
เออ เป็นอะไรกับข้าเนี่ย
เปลี่ยนบ้าง
หยอกแกเล่น
นี่คบๆคบกันมาจะคบกันมาจะแปดปีแล้วไม่เต้น
เปลี่ยนแน่ๆนี่ไง
ถ่ายถ่ายดีกว่าเดี๋ยวพี่ไปเต้นในฝั่งนี้เต้นไง
เดี๋ยว
จับเกียร์
ไอ้ฝั่งนู้นไม่เท่าไหร่ไอ้ฝั่งแม็กจะทำไง
ก็เดี๋ยวให้เขาแวะไป
เออ
แวะไป
เออเออ
ยังไงของเราเต้นไง
จับเกียร์จับเกียร์
อ่าแล้วก็
ไปข้างๆเก็บเข้ามา เก็บฝั่งนี้เก็บฝั่งนี้ไปข้างหน้าไปข้างๆเก็บเข้ามาแค่นี้
กูทำอะไรถึงจะเหมาะดีวะ เมื่อกี้กล้องก็ไม่ดีเต้นก็ดูเลยจะไม่รอดด้วยเนี่ยเออ
ไหวง่าย
เดี๋ยวเดี๋ยวแต่ตามเดี๋ยวตามแล้วกันโอเคมาเลยมาเลย
พร้อมค่ะ
เสียงดังเอะอะโวยวายเลยอ่ะเปิดเพลงอะไรกันเนี่ยฮะนี่พวกเธอว่ากันมากเหรอ
ครูคะอย่าเพิ่งโวยวายสิเขายังไม่ถึงแม็กเลยค่ะ
ออกมาเลยนี่จะไปยืนเยี่ยวรถร้อยเขาเหรอมึงอะเสียงดังอะไรกันว่างกันมากเหรอครูถามว่าว่างเหรอ
แล้วอาจารย์ว่างไหมคะ
ก็ว่างดิตั้งแต่ไฮลักซ์รีโวดีเซลอีดิชั่นก็ออกไปว่างตลอดเลยไม่มีน้ำใจเรียกกูเข้ามาเลยถ้าไม่ถึงคิวก็คงไม่ผลักกูมาหรอก
ไม่เป็นไรหนูมีอะไรให้ทำแล้ว
ทำอะไรกันหนูทำอะไรกัน
งั้นครูถือกล้องให้หน่อยได้ไหมคะเดี๋ยวพวกหนูขออัดคอนเทนต์ TikTok แป๊บเดียว
มันใช่เหรอมันใช้ครูถือกล้องอะฮะมันใช่เหรอ
คุณครูคะถึงแม้ว่าพวกเราเนี่ยจะเต้นแรงเต้นกาแต่พวกเราก็ทำหลังนอกเวลาเรียน
สภาพไม่น่าไปรวมกับกลุ่มเขาเลยบอกตรง
ถึงหนูเต้นหนูก็ไม่ได้ทำอะไรเลอะเทอะหนูจัดเวลาทำกิจกรรมทุกอย่างอย่างลงตัว
โอ้ยครูนึกออกแล้วนกฮูกใช่ไหม
ใช่ค่ะ
ปีนี้จะเปลี่ยนไปเยอะเลยนะลูกไปทำอะไรมาเนี่ยฮะสภาพหนูเนี่ยมันไม่ใช่นกฮูกคนเก่าเลย
ก็พอดีว่า
มีปัญหาชีวิตอะไรป่ะ นึกอยู่ใช่ไหมนึกอยู่ใช่ไหม ไอสัตว์เงียบไปนานมาก
เหมือนเหมือนนกฮูกจะอิ่ม อิ่มเนื้อตุ๋น
ทีหลังนะไอ้พวกไอ้อาหารอะไรพวกนี้ที่มันอิ่มๆแล้วง่วงๆไม่ต้องสั่งเข้าใจป่ะ เนื้อดักดักดักท้อง ให้ครูทำอะไร
ก็อยากจะแค่อธิบายแค่นั้นแหละครับครู
เอามาเดี๋ยวครูถ่ายให้ เฮ้ยเดี๋ยวก่อน นี่พวกเธอใช่ใช่ไหม
ใช่อะไรคะ
ที่เป็นเด็กหอวังถ่ายคลิปดังลง TikTok กันใช่ไหม
อ๋อใช่ค่ะ
นี่หอวัง
หอวัง
หอวังมาคุย
อ่า
บอกไปสิอีฮุกจบหออะไร
หอหอแต๋วแตกหอแต๋วแตก
เด็กพจน์อานนท์เนี่ย
หอแตกแตกแตก
ตกใจเลยครู
อ่ะไปยืนรวมกัน อ่ะ ได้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 ถึงใช้กูจังไอสัตว์เดี๋ยวก่อนนะ เออรู้แล้วไม่ถ่ายเองเลยต้อย รู้มากรู้เยอะไปนั่งดูมอนิเตอร์ เออเดินมากลัวก็ไม่รู้ไงมึงพ่วงกลับอ่ะไอ้ต้อย หนึ่งสอง ครูไม่เกี่ยวโอ้โห โอ้ยลูกชิ้นขึ้นมานี่
ก็มาดิครับ ก็มาดิครับ อยากรู้ว่าเป็นยังไงถ้าอยากข้องใจก็มาดิครับ ก็มาดิครับ ก็มาดิครับ ทั้งโหดทั้งมันทั้งหารีบๆอย่าช้าก็มาดิครับ